ตอนที่ 11 พระมหาโมคคัลลานะใช้ฤทธิ์ในการเขย่าปราสาทบุพพารามของนางวิสาขา นางวิสาขามหาอุบาสิกา มีศรัทธาสร้างวัดบุพพารามถวายพระพุทธองค์ นางได้อาราธนาพระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง ด้วยฤทธานุภาพของท่านผู้ที่ไปหาไม้และหินเพื่อก่อสร้างแม้ในระยะทางไกลถึง 50-60 โยชน์ ก็สามารถขนเอามาได้ภายในวันเดียว หรือแม้นการยกท่อนไม้หรือก้อนหินใส่เกวียนก็ไม่ลำบาก เพลาเกวียนก็ไม่หัก ปราสาทสูง2 ชั้น ชั้นล่างมี500ห้อง และชั้นบนอีก500ห้อง สร้างเสร็จในเวลาเพียง9 เดือนเท่านั้น จากอรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบท บุพวรรคที่ 4 เรื่องนางวิสาขา พระพุทธองค์ทรงประทับที่วัดบุพพาราม สลับกับวัดพระเชตวัน ดังนั้นจึงเป็นวัดที่มีภิกษุอยู่จำนวนมาก จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่ม 31 สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค เล่ม 5 ภาค 2 หน้า 148 โมคคัลลานสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณปราสาทของมิคารมารดา ในวัดบุพพาราม ใกล้นครสาวัตถี สมัยนั้นภิกษุมากรูปที่อยู่ภายในปราสาทของมิคารมารดา เป็นผู้ฟุ้งซ่าน อวดตัว มีจิตกวัดแกว่ง ปากกล้า พูดจาอื้อฉาว ลืมสติ ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น คิดจะสึก ไม่สำรวมอินทรีย์ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกท่านพระมหาโมคคัลลานะมา ตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ สัพพรหมจารี คือเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์เหล่านี้ ที่อาศัยอยู่ภายในปราสาทนี้ เป็นผู้ฟุ้งซ่าน อวดตัว มีจิตกวัดแกว่ง ปากกล้า พูดจาอื้อฉาว ลืมสติ ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น คิดจะสึก ไม่สำรวมอินทรีย์ ไปเถิดโมคคัลลานะ เธอจงไปทำให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความสังเวช ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว แสดงอิทธาภิสังขาร คือแสดงฤทธิ์ทำให้ปราสาทของมิคารมารดาสะเทือนสะท้านหวั่นไหวด้วยนิ้วหัวแม่เท้า ภิกษุเหล่านั้นเกิดความสลดใจ ขนพองสยองเกล้าได้ไปยืนรวมกันอยู่ แล้วพูดกันว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ไม่เคยมีมาก่อน ลมก็ไม่มี ปราสาทนี้ก็มีรากลึกฝังไว้ดีแล้ว ไม่น่าจะโยกคลอนได้ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ปราสาทนี้สะเทือนสะท้านหวั่นไหว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปยังที่ซึ่งภิกษุเหล่านั้นยืนอยู่ แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเกิดความสลดใจ ขนพองสยองเกล้า เพราะเหตุอะไร ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเรื่องที่พูดกันอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะประสงค์จะให้เธอทั้งหลายสังเวช จึงทำให้ปราสาทของมิคารมารดา สะเทือนสะท้านหวั่นไหวด้วยนิ้วหัวแม่เท้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โมคคัลลานะมีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้ เพราะได้เจริญธรรมเหล่าไหน เพราะได้กระทำให้มากซึ่งธรรมเหล่าไหน ภิกษุทั้งหลายจึงขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า ธรรมเหล่าไหนที่ทำให้ท่านพระมหาโมคคัลลานะมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะมีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้ เพราะเธอได้เจริญ ได้กระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่เป็นไฉน อิทธิบาทสี่ประกอบด้วย ฉันทะสมาธิและปธานสังขาร วิริยะสมาธิและปธานสังขาร จิตตสมาธิและปธานสังขาร วิมังสาสมาธิและปธานสังขาร ดังนี้ว่า วิมังสาของเราจะไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ในภายใน ไม่ฟุ้งซ่านไปในภายนอก และเธอมีความสำคัญในเบื้องหลังและเบื้องหน้าอยู่ว่า เบื้องหน้าฉันใด เบื้องหลังก็ฉันนั้น เบื้องหลังฉันใด เบื้องหน้าก็ฉันนั้น เบื้องล่างฉันใด เบื้องบนก็ฉันนั้น เบื้องบนฉันใด เบื้องล่างก็ฉันนั้น กลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉันนั้น เธอมีจิตเปิดเผย ไม่มีอะไรหุ้มห่อ อบรมจิตให้สว่างอยู่ โมคคัลลานะมีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้ เพราะได้เจริญให้มาก ได้กระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะได้เจริญ ได้กระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ โมคคัลลานะย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะได้เจริญ ได้กระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ โมคคัลลานะย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ขยายความ 1 จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลธรรม พระธรรมปิฎกประยุทธ์ประยุตโตกล่าวว่า อิทธิบาทสี่หมายถึง ฐานหรือหนทางสู่ความสำเร็จ หรือคุณเครื่องให้ถึงความสำเร็จ คุณเครื่องสำเร็จสมประสงค์ ทางแห่งความสำเร็จ คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมาย มีสี่ประการคือ 1. ฉันทะ ความพอใจ คือความต้องการที่จะทำ ใฝ่ใจรักจะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอ และปรารถนาจะทำให้ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป 2. วิริยะ ความเพียร คือขยันหมั่นประกอบสิ่งนั้นด้วยความพยายาม เข้มแข็ง อดทน เอาธุระไม่ท้อถอย 3. จิตตะ ความคิดมุ่งไป คือตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ และทำสิ่งนั้นด้วยความคิด เอาจิตฝักใฝ่ ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป 4. วิมังสา ความไตร่ตรอง คือหมั่นใช้ปัญญา พิจารณาใคร่ครวญ ตรวจหาเหตุผล และตรวจสอบข้อยิ่งหย่อนในสิ่งที่ทำนั้น มีการวางแผน วัดผล คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงเป็นต้น ขยายความ 2. เจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ จากอังคุตตรนิกาย เอกะ ทุกะ ติกะนิบาต ว่าด้วยเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ การเจริญสมถะและวิปัสสนา เมื่อโยนิโสมนสิการโดยแยบคาย ก็จะเห็นจุดประสงค์ของการปฏิบัติทั้งสอง กล่าวคือ เจริญสมถะเพื่อเจโตวิมุตติ เพื่อการอบรมจิตให้ระงับในกิเลสราคะ เพื่อยังประโยชน์ กล่าวคือนำจิตที่ตั้งมั่น ปราศจากนิวรณ์ ยกเป็นบาทเป็นปัจจัย ใช้ปัญญาในการเจริญวิปัสสนา กล่าวคือ เพื่อทำให้เกิดปัญญาวิมุตติขึ้นนั่นเอง จึงเป็นปัจจัยให้ละอวิชชาเป็นที่สุด จากพระสูตรนี้ พระมหาโมคคัลลานะเจริญอิทธิบาทสี่ เป็นบาทแห่งความสำเร็จ ฌาน อภิญญา จนบรรลุเจโตวิมุตติ และเจริญอิทธิบาทสี่ เป็นบาทแห่งความสำเร็จ มรรค ผล จนบรรลุปัญญาวิมุตติ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า โมคคัลลานะได้เจริญได้กระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ โมคคัลลานะ ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ แต่ในพระสูตรนี้ไม่ได้กล่าวถึงว่าพระมหาโมคคัลลานะใช้ฌานชนิดใดในการเกิดอภิญญาเพื่อเขย่าบุพพารามปราสาท แต่ในพระสูตรเล่ม70ขุททกนิกายอปทาน เล่ม8ภาค1หน้า497อรรถกถาได้แสดงว่าพระโมคคัลลานะเข้าสมถกรรมฐานจนถึงจตุตถฌาน แล้วอธิษฐานอาโปกสิณ คือกสิณน้ำเป็นอารมณ์ มีอภิญญาเป็นบาท แล้วให้ส่วนแห่งแผ่นดินที่ตั้งปราสาทว่า จงเป็นน้ำ แล้วใช้หัวแม่เท้าเขย่าบุพพารามปราสาทโอนเอ็นไปมา ซึ่งพระสูตรเล่มนี้มิได้กล่าวถึงการใช้อิทธิบาทสี่เหมือนพระสูตรเล่ม31เนื้อความดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่บุพพารามปราสาทของนางวิสาขามหาอุบาสิกา พวกภิกษุใหม่จำนวนมากนั่งในปราสาทชั้นบน ไม่คำนึงถึงแม้แต่พระศาสดา เริ่มกล่าวเดรัจฉานกาถา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับดังนั้น ทรงพระประสงค์จะให้พวกภิกษุเหล่านั้นสลดใจ แล้วกระทำให้เป็นภาชนะรองรับพระธรรมเทศนาของพระองค์ จึงตรัสเรียกท่านพระมหาโมคคัลลานะมา ตรัสว่า เธอเห็นพวกภิกษุใหม่ ผู้ประกอบเดรัจฉานกถาหรือไม่ พระเถระได้ฟังพระดำรัสนั้น ทราบพระอัธยาศัยของพระบรมศาสดา จึงเข้าจตุตถฌาน มีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ มีอภิญญาเป็นบาท แล้วออกจากจตุตถฌาน อธิษฐานว่าที่ปราสาทตั้งอยู่ จงเป็นน้ำ แล้วเอานิ้วหัวแม่เท้ากดยอดปราสาท ปราสาทได้เอนตะแคงไปข้างหนึ่ง พระเถระกดซ้ำอีก ปราสาทได้ตะแคงไปข้างอื่น ภิกษุเหล่านั้นกลัว ตื่นเต้น เพราะกลัวตกปราสาท จึงออกจากปราสาทนั้น แล้วได้ยืนอยู่ ณที่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาทรงตรวจดูอัธยาศัยของภิกษุเหล่านั้น แล้วทรงแสดงธรรม เพราะได้ฟังพระธรรมนั้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น บางพวกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล บางพวกตั้งอยู่ในสกทาคามิผล บางพวกตั้งอยู่ในอนาคามิผล บางพวกตั้งอยู่ในอรหัตตผล ขยายความ 3 พระมหาโมคคัลลานะเข้าสมถกรรมฐานจนถึงจตุตถฌาน แล้วอธิษฐานอาโปกสิณคือกสิณน้ำเป็นอารมณ์ เพราะใต้พื้นแผ่นดิน มีน้ำรองรับ เมื่อใช้ฤทธิ์ทำน้ำให้กระเพื่อม พื้นแผ่นดินจึงไหวตาม จากการอ่านพระสูตร ท่านทราบหรือไม่ว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ใช้หัวแม่เท้าด้านซ้ายหรือด้านขวาในการเขย่าปราสาทบุพาราม ค้นพบในเล่ม 70 หน้า 486 ดังที่ท่านพระโมคคัลลานะ ท่านได้กล่าวไว้ภายหลังว่า แม้นแผ่นดินอันลึกหนา ใครๆกำจัดได้ยาก เราผู้ถึงที่สุดแห่งฤทธิ์ พึงให้ไหวได้ด้วย นิ้วหัวแม่เท้าซ้าย